สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบเครื่องทำ
เอา
ป็อปคอร์น
น่าจะปิดเสียง
ครับผมใช้ไฟฟ้าครับผมวันนี้ ครับผม เป็นไงครับ ดูพรีเซนเตอร์ก็ผ่านแล้วครับผม นี่ครับผมเครื่องป็อปคอร์นครับผม เดี๋ยวข้างในก็จะมีหม้อนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อคั่วครับผม หม้อคั่วตัวนี้เราสามารถที่จะเอาออกได้ นี่นะครับ นี่ความได้นะครับ ตัวนี้มือหมุนครับผม ไม่ต้องคนครับ ตัวนี้จะเป็นเคฟลอนอย่างดีครับผม ตัวนี้เคลือบเคฟลอน
อันนี้มันจะไอ้นั่นลงมาเองมันเต็ม
ครับผม เอาครับ เอาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กครับ ตัวนี้ ทางบริษัทก็จะมีสายดงสายดินอะไรมาให้เรียบร้อยนะครับผม ไม่ต้องกลัวครับผม นี่ครับป๊อปคอร์นครับผม ครับ เปิดครับ ตัวแรก นี่เป็นขั้วนะครับนี่ครับหมุนแล้วนะครับ นี่ตัวที่สองครับผม ความร้อนครับผมตัวที่สองนี่ความร้อนตัวที่สามครับเป็นไฟครับผมไฟโชว์ครับผม ไฟโชว์หน้าตู้ครับผมนี่ ครับ อ้าว ไม่มีอะไรมากครับผม ป๊อปคอร์น
เวลานั้นกระเด็นเอาไม้กระตบไปเลยนะ
ทำ ง่ายๆครับผม ไม่จำเป็นต้องมืออาชีพมือธรรมดามือสมัครเล่นก็ทำได้ครับผม งั้นเราลาไปก่อนครับกับคลิปนี้สวัสดีครับ